สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้นะครับ เฮาก็อยู่กันที่อำเภอโนนสังครับพี่น้องครับ ผมยังบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ ขอบคุณ 20,000 ซับสไครบ์นะครับ จาก FC พ่อๆ แม่ๆ สุผู้สุคนครับที่นะครับ ผมเพิ่งเข้ามาอยู่กับสาวน้อยได้ฤดูกาลที่ 2 ครับ นะครับ ฤดูกาลที่ 2 นะครับ ฤดูกาลแรกเขาเข้ามาครึ่งๆ กลางๆ นะครับ ขอบคุณนะครับ 20,000 ซับสไครบ์นะครับ บ่คิดบ่ฝันครับพี่น้องนะครับ อาจารย์นักดนตรีท่านหนึ่งนะครับ เป็นแค่เบื้องหลังอยู่ลึกๆ เป็นเบื้องหลังทางความม่วนเนาะพี่น้องครับ ไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักนะครับ บ่คิดว่าสิมีพี่น้อง FC ไม่คิดว่าจะมีช่อง YouTube ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ครับ ได้โอกาสแล้วนะครับ รับโอกาสมาแล้วทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวครับนะครับ ลงตัวแล้วอยู่ตัวแล้วนะครับ อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้นะครับ กับน้องเบียร์นะครับ กะก้าวแรกที่ย่างเข้ามา ตัดสินใจเข้ามาที่นี่นะครับ ผมคิดอยู่ 3 เดือนนะครับ คิดอยู่ 3 เดือน คิดแล้วคิดอีกพี่น้องครับ ว่าจะมาอยู่กับสาวน้อยจริงหรือเปล่า ว่าจะมาอันนี้อีหลีบ่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่ง
โอ้ ปวดแอว
ปานนี้จั่งใดเฮาบัด
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าให้แป๊บ
เออ
อ้าว มันคือบอกว่าจั่งใดสิ
นี่แหละพี่น้องครับ นี่เอาบรรยากาศแบบอยู่จั่งซี้เลย
ฮอดแล้ว
นอนสังบ่
เออ
แม่ เอาเด้อ จับ GPS มาบ้านท่าลาด เข้ามาพี้เลย เข้ามานอนพี้ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้นอน
ป๊าดโธ่ สิได้ไปนอนห้องแอร์
เธอ
GPS มาบ้านท่าลาด
ไกลจากนี่บ่
15 โล
โอ้
เข้ามานอนพี้ ป๊าด ฮอดแต่เช้านี่มากินข้าว
15 โลเลยติ
เอาจับบ้านท่าลาด มันไปทางไหน กลับคืนบ่
บ่ บ่ได้กลับคืน ตรงมาเลย ตอนนี้พ่ออยู่เทศบาลแม่นบ่
แม่นอยู่นี่แหละ
พ่อเลี้ยวขวาเข้าเทศบาลแม่นบ่
เออ
หนูลืมส่งจีให้ ป่านนี้พ่อเลี้ยวขวาเข้าเทศบาล พ่อออกมา พ่อตรงมาทางพี้แหม ปกติแล้วพ่อสิเลี้ยวขวา แต่ว่าคันมาบ้านคือมันสิตรงมาเลย
ตำบลอีหยังจ๊ะ
คันออกจากลาดก็คือเลี้ยว
ตำบลหยัง ตำบลหยัง เอาเบียร์เอา
ตำบลหนองเรือ
หนองเรือ
แม่น บ้านท่าลาด ตำบลหนองเรือ
โอเค
จ้ะ อำเภอหยัง โนนสัง
โนนสังนี่ล่ะหนู
จ้ะ เจ๊
ขึ้นบ่
บ้านทะลัดหมู่4บ่
แม่นมาทลาดหมู่4
คือในรูปคือมี
แล้วก็ต้องปักหมุดไปให้อีพ่ออีก
จ้ะ
ปักหมุดนั่นแหละมันจั่งง่าย ไปอีกโอ้17กิโล
อืม
ไปบ่เรา
เดี๋ยว
ไปตั่วได้นอน
ไปนอนพี่น้อง
เพราะว่าหม้องนี้บ่มีหม้องนอนเด้อยู่นี่
แม่น
นอนบ่ได้เลยล่ะ ว่ามื้อวาน ยากแล้วมื้อนี้บ่มีหม้องเลยหม้องแม่ค้าจองห้องเบิดแล้วเถียงกันอยู่ทางนั้นแหม ย้านบ่ได้ขายของ
ตั้งเต็มตัว
เขาเจ้าเถียงกันอยู่
มีค่าเนาะ
อันซุมมาถามมาถามซุมเคลียร์พื้นที่ก็เคลียร์สิแหม อืม
คันอยากท้าก็บ่ายๆก็ออกมา
เออ ก็ไปนอนซะก่อนเนาะ
อืม
เอาพี่น้องนี่ครับ
นอนอยู่บ้าน
เที่ยงๆบ่ายๆเอามัน
เฮามาถึงแล้วที่
ตำแหน่งส่งตำแหน่งมาเลย
งานอะไรนะ
เอาเบิ่ง
ส่งเขาในแชท Messenger หนู
ส่งต่อ
ไอ้นี่หน้างานพี่น้อง ขออนุญาตบ่อันนี้ครับเพราะว่าผมบ่ทันได้พักผ่อนนำหมู่ก็เลย
เอาเพิ่นส่งแบบอันนี้มา
บ่ได้ลงไปถ่าย
มันต้องปักหมุดตั่ว
นะครับ
แม่นเพิ่นบ่ได้ปักหมุดให้
นี่ ตอนนี้ครับสถานการณ์วุ่นวายครับ พ่อค้าแม่ขายก็ยืนชี้นิ้ว โอ้ยหม้องนี้ของข้อยเด้อหม้องนี้ของข้อยเด้อข้อยจองแล้วจั่งซี้นะ เกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อยถึงปานกลางครับนี่หมอลำมันได้มาเดะนี่วุ่นวายแล้วครับ แย่งที่กันแล้วครับคนที่มาฮอดก่อน
ถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
อือ
เอ้าคนที่มาฮอดก่อนครับนี่แหละครับตันทางแล้วเดะนี่พี่น้องเบิ่ง ทั้งที่หมอลำยังไม่มาเลย
เออฝั่งพุ่นก็มีทางอยู่ดอกค่ะแต่
ก็ช่างแต่มัน
ว่าหมอลำสิขี่เลยพอเดี๋ยวให้เพิ่น ไปไกลๆค่อยนี่ก็ได้เพิ่นปักหมุดในเฟซมันบ่ยาก
บางที ไม่ดูอะไรเลยแบบก็สิตั้งเอาอย่างเดียวก็สิขายของอย่างเดียว
เออ รถหน่อยนะเออเต็มแล้วนี่
เออ
อะไร
เห็นบ่
เถียงกันได้ว่า <laughs> แต่อยากหัวเนาะ
โอ้ยยายนี่แหมจักมันบ่เบิ่งทางให้
จมแล้วจมแล้ว
โอ้ยเนาะ เบิ่งรถทางพู้นดูเห็นบ่
ไปเลยบ่มี
เอ้าบัดนี้เราสิไปบ้านท่าแรดท่าลาด นี่ครับ มันก็จะอยู่หม้องนี้ล่ะ
เทศบาลติหรือว่าอำเภอ
เอ้ยเทศบาลสำนักงานเทศบาลตำบลโนนสังครับ เออนี่พี่น้องเห็นบ่เห็นคือกันเบิดนั่นล่ะ นี่ คลิปนี้ครับว่าสิเฮ็ดขอบคุณพี่น้องครับ 20,000 Subscribe นะครับตั้งแต่3มื้อที่แล้วครับบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
เอออย่ามาขอบคุณต่อจงมาสั่น
อืม
ขอบคุณซุผู้ซุคนครับที่ให้การติดตามนะครับ
เต็มคลิป แต่อยากหัวเนาะ
ว่าเราไปทางหน้าบ่นี่
แม่น
จ้ะ
เราไปอิหยังนี่ หนองบัวลำภูฮอดไปนี่ โอ้เราฮอดโนนสังไป
หนองบัวลำภูนี่เราอยู่ในตัวอำเภอโนนสังเดะนี่ในตัวอำเภอเลย
อืม
เอออันนี้คือสิไปบ้านเพิ่นน่ะนะ คือสิไปต่างตำบล ถ้าตรงไปทางพู้นจั่งสิไปอั่นหนองบัวคันย้อนกลับหลังไป
อืม
เข้าหนองบัว นี่ บรรยากาศก็อยู่นำกันนี่แหละสามคน
ฟังเพิ่นเว้าคือไกลๆนี่เนาะ
เห็นบ่ เห็น
พื้นที่กว้างขวางมากว่าติ
นี่ป้ายข้างหน้า เออเฮ็ดดีดี จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องครับ 20,000 Subscribe ครับ ดีใจหลายบ่เคยคิดว่าสิได้หลายปานนี้ เทื่อแรกเทื่อเดียวเดะนี่ บ่เคยได้20,000จักเทื่อ สุดยอดบ่
ไปบ้านแปลว่ามีสัญญาณพวกนี้เนาะ
เอ้ยแต่อยากนั่งไห้เลยบัด บ่เป็นหยังครับ
โอ้มันต้องผ่านหนองบัวลำภูก่อนเนาะโอ้มันต้องผ่านโนนสังก่อนเนาะ
จ้ะ
แม่น
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าโนนสัง
อืม
ได้หน้างานพร้อมได้คลิปนั่นพร้อม แล้วก็เป็นหน้างานไปดีกว่าเนาะ เอ้า
เว้าซอยเลาแหน่เบียร์
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเว้าซอยเลาแหน่
<laughs>
ลืมตนเรา
<laughs>
เออ
บ่ทันได้นอนอยู่
นี่เด้วัด
เพิ่น
แน่ เจ้าจั่งใด มันสิมีคนย่าง3 กิโลมานอนวัดอยู่ติ
บ่มีดอก
ว่าแดนเซอร์เราขนาด10 กิโลไปนอนรีสอร์ทก็ยังไปเนาะ
ติ
มันร้อนเนาะมองใส่ไปได้บ่บ่มีหม้องอยู่แล้วพากันนอนย่าง
ฮ้วย คันนอนวัดได้ก็สบายแล้ว
โอ้ยเราไปนอนพู้นล่ะเที่ยงๆเราจั่งออกมา
แนวอยากแนวกินบ่อึดบ่อยาก
แม่น แม่นแล้ว
อาบน้ำอาบท่าเย็นเย็นสิมานอนหยังอยู่นี่
ไปหากินข้าว
เราก็ต้องมีการรีแลกซ์นำแหน่ตั่ว
อืมแม่น
เอา
สิมีแต่ถ่ายเอาถ่ายเอาบ่
เออ
พักผ่อนนะครับ
มื้อนี้จบที่ห้าคลิปนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณ
นี่หาคลิปกำลังได้คลิป
<laughs> ขอบคุณพี่น้อง
เราได้แต่คลิปอยู่กู
ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามนะครับ
ยอ
ดีใจหลายครับ
มแพ้เขาแล้วล่ะหาคลิปบ่
เออ เออเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อละห้าคลิปพอได้กำลังใจพอให้พร้อมไอ้ พี่น้องเข้ามาดูคลิปบ่ต้อง
เรื่อง
ให้มาลัยด้วยกันบ่ข้ามโฆษณาครับ ถือว่าเป็นมาลัยอีกทางหนึ่งนะครับ
คือนอนสัง
ให้ลูกให้หลานแต่ลิโตนให้
ประมาณ
ยายเฒ่า โอ้ทรงผมเลาคือเท่แท้วะ เท่เดะปลิวเวิ้งๆ <laughs>
เลี้ยวนี่
โอ้ยเนาะ จักแม่นเจ้าคันใหญ่เนาะอาว
สามล้อเรานี่
โอ้เนาะพี่น้องเพิ่นจอดรถเท่ครับ
เราผ่านสกายวอล์กมาแล้วแม่นบ่
โอ้ยไกลมาแล้วครับพ่อนอนหลับ
ไอ้ที่อะมอง
เออทางโค้งปูลบน่ะ
เอ้เพิ่นคือบ่รู้จักเข้าไปจอดข้างในจั่งซั้นฮึ เพิ่นบ่เกรงใจบ้านเกรงใจเมืองเลยตั่วหนิ เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ เย้